เนาะ เย้ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับนานาเจ้าเก่าเจ้าเดิม Nana in Sweden จ้ะ วันนี้เราไปซื้อนี่มา เรือห่วงยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเป่ากันข้างนอกว่ามันจะเป็นยังไง
Jag kommer ut sen.
ราคาไม่แพงเลยนะ ราคาประมาณ 900 กว่าๆเอง เดี๋ยวไปดูกันจ้ะ อ๋อ น้องเห็นไหมวะ
Ja.
Här då, vad är det för något? Ja, det är bara knappar.
อ๋อ
Ja, då tar vi nästa,
มาแล้วหนึ่ง
tar vi nästa sida. Och de här.
นี่จ้ะ
Känn efter.
Lite till.
Lite till.
Det här är lite hårdare.
Ja.
เอาล่ะทุกคนคราวนี้เราก็อยู่ใน เรือน้อยแล้วนะคะ นี่ <laughs> ตอนนี้รอลูกสาวนะคะ ลูกสาวไป ฉีฉี <laughs> เดี๋ยวเราจะไปพายเรือกันตื่นเต้นนะ เดี๋ยวจะ พาไปดูภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ บอกลูกสาวว่าเดี๋ยวเราจะไปกินไอ้นี่กัน แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน อุ้ยนางคณดเยอะมาก เป็นแมลงเหมือนยุงนะคะ ตัวเล็กๆ โอเคจ้ะไปว่าแล้วก็ไปกัน ทุกคนขอบอกว่า โยกเยกมาก ไม่ค่อยน่าปลอดภัยเท่าที่ควร แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่ในกลางแม่น้ำแล้วนะคะ แต่ต้องแบบว่า อะไรนะ ปั่นอย่างระมัดระวังนะคะ นี่จะให้ดูด้านหน้า สวยไหม สวยเนาะ ให้ลูกสาวไปเอาชูชีพมาแล้วนะคะ คาดว่าคงจะต้อง มีไว้ถ้าจะดี เพราะตอนนี้แบบโยกแยกมาก กลัวมันพลิกคว่ำ อาจ้ะ ตอนนี้พายออกมากระตึบกระตึบหนึ่งแล้วจ้ะ <laughs> มันโคลงเคงมากเลยค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่กลัวนะคะ แต่เรากลัวนะคะ เดี๋ยวเราชูชีพลูกมาก่อน นี่ก็คือวิวด้านหน้า โคลงเคงมากทุกคน ถือว่าสวยเลยนะคะ เสียดายที่มันโคลงเคลงอ่ะ สาวแตงโมมากิน เอามาพายเล่นๆ สวยมากเลย สวยไหมสวยเนาะ ตอนนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ สวยมากๆเลยดูดิ สวยเนาะ ข้างหลังนี้ก็เป็นสะพาน เชื่อมระหว่างสเมเดบักเกนลุดวิกานะคะของสวีเดน แต่คราวนี้เราก็จะพักเหนื่อยนะคะ เราก็มาจอดพักกินแตงโมกับลูกสาวแถวนี้ My stupid heart <laughs> สวยมากเลย ว้าวถ่ายเห็นนก
เนาะ
ค่ะ ยกกี่บ่ะ บ่ะ
Får snurra lite nu.
ว้าว
Synd, ja. Inte. Jag kan väl åka då. Åh.
สวยมาก ตอนนี้กำลังชื่นชมธรรมชาตินะคะ กับลูกสาว ร้อนระอุ <laughs> ร้อนไหมลูก สดชื่นมากเลย
มันก็ได้นะ
สวยมาก มาชมพระอาทิตย์ยามอัสดงนะคะ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ลูกโตมาก ดวงโตมากหมายถึง ว้าว อาจ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้ขึ้นมาแล้ว <laughs> เป็นไง สวยไหมสวยเนาะ เดี๋ยวจะเก็บภาพตอนที่แบบว่า หมอกลงนะคะ มันจะสวยมากทุกคน เดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆมาฝากนะจ๊ะ อย่าลืมนะฝากถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาฝาก เอาละจ้ะคลิปนี้ขอกราบลาสวัสดี บ๊ายบาย